ไปดูภาพยนตร์เรื่องแรกการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของผู้กำกับต้อมารุตสารุวาทกันหน่อยนะคะก็ตอนนี้พักงานละครค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะก็ได้นำบรรดา
ครับ
นักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะคะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะซึ่งที่นี้เนี่ยนะคะคุณต้อใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำในภาพยนตร์เรื่องลิขิตรักขัดใจแม่หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนะคะว่า The One ค่ะ
หลังจากได้ฝากฝีมือในการกำกับละครและละครเวทีมาร่วม ยี่สิบ ปี งานนี้ผู้กำกับต้อมารุตก็ได้คลอดผลงานภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกในชีวิต โดยเมื่อวานนี้ได้ฉายเดี่ยวนำตัวแทนอาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น มาร่วมชื่นชมภาพยนตร์ในรอบพิเศษรอบแรกอีกด้วยค่ะ ซึ่งภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าเรื่องลิขิตรักขัดใจแม่หรือเดอะวันเรื่องนี้ คุณต้อตั้งใจนำกระแสเรียลิตี้การตามล่าหาฝันในยุคนี้ มาเป็นประเด็นเตือนใจวัยรุ่นในเรื่องของการยึดติดในค่านิยม ซึ่งคุณต้อย้ำชัดว่าจะเป็นภาพยนตร์สีขาวเหมาะกับทุกวัยและไม่มีโดนเซ็นเซอร์แน่นอนค่ะ
มาดูได้โดยไม่ต้องรู้สึกต้องสกรีนหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรเลยก็เชื่อว่านี่เป็นหนังสีขาวในในบรรดาไม่กี่เรื่องที่มาอย่างถูกจังหวะในช่วงที่เด็กไทยกำลังแบบหลงติดกับค่านิยมที่เป็นวัตถุนิยมอยากจะดังเร็วอยากจะเป็นใครสักคนที่เขาใฝ่ฝันติดภาพลักษณ์ในสื่อก่อนที่เราจะเตลิดไปไกลขนาดนั้นนี่จะเป็นการใช้สื่อภาพยนตร์อันหนึ่งที่ บอกเล่าความห่วงใยของพี่ต้อนะไปยังเด็กๆเยาวชนวัยรุ่นมุมมองของผู้ใหญ่คนหนึ่งห่วงห่วงอนาคตเด็กไทยจึงได้ The One ออกมา
ส่วนเรื่องงานกำกับละครคุณต้อขอให้แฟนๆรอลุ้นกันไปก่อน เพราะยังไม่มีคิวลงจอค่ะ
ทำเสร็จตั้งนานแล้วดองไว้เรื่องนึงทะเลสาบนกกาเหว่าอันนั้นเป็นละครสร้างสรรค์เลยนะครับในภาวะที่ทีวีมีปัญหากันมากจะได้มาแทนที่ละครที่แบบว่าบ่นๆกันอยู่ตอนนี้นะครับ
แฟนๆละครก็คงต้องคอยติดตามกัน แต่ถ้าจะลองหันมาพิสูจน์ฝีมือการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของคุณต้อแล้วก็ประเดิมได้ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ หญิงโชติมาวชิราวุฒิชัยรายงาน
ครับ
เป็นภาพยนตร์แนวขาวสะอาด
อืม
ใครๆก็ดูได้นะคะ
ดูได้ดูดีนะครับไป
ค่ะ